เรื่องแรกก็เรื่องคดีผมก็ต้องปฏิเสธนะครับ ก็ต้องดูว่าพยานหลักฐานที่ได้มาเนี่ยได้มาอย่างยังไง อย่างข้อมูลลูกค้าผมเนี่ยได้มาอย่างถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ กรณีที่ผมเห็นสำนวนแล้ว ที่ลูกค้าผมให้ปากคำมาเนี่ยให้ปากคำมายังไง สรุปมาอย่างเดียวว่าซื้อราคาเท่านี้รวมเท่านี้ แต่ลูกค้าผมรู้ทุกคนว่ามีค่าบริการ อันนี้ก็ต้องต่อสู้กันไป นะครับ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือผมเนี่ย 4,000 กว่าคดีที่ทำมันเนี่ยใช้เวลาทำกันแป๊บเดียวเดือนกว่าๆเรื่องถึงอัยการแล้ว แต่ มิจฉาชีพที่ใช้ชื่อผมหลอกเงินคนเดือนละหลายๆล้านเนี่ย ทั้งกล่องสุ่มกองสลากพลัสทั้งพันธวัฒน์นาควิสุทธ์เนี่ยหลอกกันเต็ม Facebook เนี่ย ยังไม่มีการจับดำเนินคดีสักคดีเลยครับ ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ยังมีการหลอกอยู่ใช่ไหมยังมีการหลอก
ยังมีครับ
เห็นมีข้อกล่าวหาที่ขายต่ำกว่า 20 นี่ยังไง
เดี๋ยวถามอัยการเลยครับ